สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งนี้จะให้โชคคืออะไรมาฟังกันได้เลยค่ะแต่ว่าแน่นอนจะบอกทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะช่วงนี้ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่าเป็นคนที่รับงานอิสระค้าขายมีอาชีพส่วนตัวช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่แต่งกับงานงานยุ่งงานเยอะนะคะงานพอกพูนนะมีงานใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะงานงอกงานเพิ่มมีงานเสริมงานพิเศษนะคะฉะนั้นท่านใดที่มีงานที่ค้างคาอยู่รีบสะสางรีบเคลียร์ให้จบนะคะเพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้งานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ คือเป็นช่วงจังหวะ แห่งการทำงานเวลาส่วนตัวจะน้อยลง และต่อมานะคะนอกจากงานที่ท่านได้รับผิดชอบเป็นประจำแล้วยังมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นถ้าทำงานประจำก็อาจจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นแบบไม่ทันตั้งตัวหรือถ้าท่านนะคะเป็นเจ้าของกิจการค้าขายมีลูกน้องบริวารอ่าลูกน้องบริวารหยุดกระทันหันส่งผลให้ท่านต้องรับผิดชอบหรือว่าทำงานแทนเขานะคะลูกน้องใหม่มาท่านก็ต้องค้าขายเองทำเองนะคะหรือ ช่วงนี้นะคะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางบ่อยขึ้น มีเรื่องต้องติดต่อมีเรื่องสำคัญที่จะต้องรีบเคลียร์นะคะรีบจัดการทุกอย่างจะดูเร่งด่วนเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยนะคะงานงานตัวเองก็มางานสังคมก็มีออกงานบ่อยด้วยสำหรับบางท่านท่านใดที่ทำงานเป็นองค์กรนะคะงานเกี่ยวกับให้ความช่วยเหลือโอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆเดินทางไปนั่นมานี่ไปหาคนนั้นติดต่อคนนี้นะคะและจะมีเรื่องที่ท่านไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินด้วยนะมันจะมีบางอย่างที่ท่านมีความรู้สึกว่าโอ้อึดอัดใจเหลือเกินกับสิ่งนี้นะคะฉะนั้นท่านจะต้อง ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปอึดอัดกับเรื่องนั้นปล่อยให้มันผ่านไปนะคะไม่ต้องไปยุ่ง อึดอัดยังไงก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปนะคะไม่ไม่อยากเห็นก็ไม่ต้องไปมองไม่อยากได้ยินก็ปิดหูอะไรทำนองนั้นเดินหนีไปซะมันจะมีลักษณะนี้เกิดขึ้นกับอารมณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นกับท่านแต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าช่วงนี้นะคะท่านเป็นคนที่เอาจริงๆท่านไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะมันอาจจะเป็นเพราะว่า งานเยอะ ท่านไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครมากนะคะท่านยุ่งยุ่งเก็บตัวเก็บความรู้สึก หงุดหงิดโมโหก็ไม่แสดงออกจะพอใจหรือไม่แสดงอ่าไม่พอใจก็ไม่แสดงออกคนก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วท่านอารมณ์ไหนนะคะเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะและท่านเป็นคนที่ฉลาดมากนะ รู้หมด รู้เท่าทันความคิดของคนอื่นว่าคนนี้เนาะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างรู้แต่ไม่แสดงออกแต่เก็บ แต่เก็บทุกเรื่องนะคะแต่ไม่แสดงออกเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันมันจะมีเรื่องราวคาดไม่ถึงเกิดขึ้นศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไม่มีใครทำอะไรท่านได้โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระช่วงนี้มันจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นกับท่านนะคะอ่าลุยให้เต็มที่การงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยนะบอกได้เลยมีงานปุบปับฉับพลันจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปแบกรับภาระนะคะช่วงนี้เตรียมตัวเหนื่อยแต่ในความเหนื่อยของท่านมันจะมีปาฏิหาริย์มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะ มีโชคมีลาภ เป็นคนที่มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ สำหรับการเงินการเงินของชาว ราศีกุมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเพราะอะไรเพราะว่าท่านมีดวงได้เงินพิเศษ นะคะช่วงนี้บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการเงิน มีคนให้เงินใช้มีคนช่วยเหลือด้านการเงินขอผู้ขอกู้ขอยืมเงินหรือว่าติดต่อพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองมักจะประสบความสำเร็จโชคลาภบางส่วนมาจากตัวของท่านเองนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จหนึ่งท่านเป็นคนที่คนเห็นแล้วสงสาร นะคะแม้ยิ่งท่านได้พูดออกไปนะคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดท่านเป็นคนที่วาจาเด่นพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามคนจะเชื่อและพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ปากให้โชคให้ลาภ เดินทางแล้วก็จะมีโชคมีลาภด้วยเช่นเดียวกันสองเรื่องนี้จะสัมพันธ์กันนะคะถ้าท่านมีการเดินทางในช่วงนี้และเดินทางเพื่อติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญรวมถึงการเงินด้วยจะประสบความสำเร็จท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นหรือแม้แต่ท่านใดที่ค้าขายของสวยงามของอาอาหารของกินของใช้อืม ค้าขายสิ่งของที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับบ้านจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะบางท่านได้เงินมาแต่ก็ไม่ได้มาฟรีๆนะคะเพราะเงินนั้นจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินแต่ก็ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าช่วงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังคิดที่จะนำเงินไปลงทุนท่านก็จะค้นพบช่องทางการลงทุนอืมช่วงนี้มีเหตุได้ใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนหรือบางท่านถ้าค้าขายนะคะก็จะได้ออเดอร์เพิ่มโดยที่ท่านไม่คิดไม่ฝันด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะ จะมาจากความสามารถมาจากการลงมือทำ มาจากการติดต่อการเดินทางท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกส์หรือแม้แต่งานบริการต่างๆรายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางมีดวงได้เงินพิเศษมีคนช่วยเหลือมีคนให้เงินใช้ด้วยให้เพราะเมตตาให้เพราะสงสารหรือไม่ก็มีผู้อยู่ สนับมีคนอุปการะอุปถัมภ์ท่านด้านการเงินการเงินนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังเครียดเหนื่อย กลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินกลัวไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยังไงการเงินของท่านก็รอดช่วงนี้ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งและหมุนเงินคล่องด้วยหมุนเงินง่ายด้วยนะช่วงนี้การเงินดีขึ้นค่ะท่านจะสบายใจขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่ก็อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายเพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะ คือรายจ่ายมีมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะการเดินทางการช่วยเหลือช่วงนี้มีมาแน่นอนแต่ข้อดีก็คือว่า เออมีดวงได้สิ่งของด้วยนะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะสัมผัสได้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินทุกครั้งไปจะเกิดปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญนะคะได้ได้มีโอกาสได้ทำบุญหรือว่าบางท่านอาจจะเดินทางทำบุญต่างจังหวัดเดินทางทำบุญอ่า one day trip อะไรอย่างนี้นะคะจะมีเหตุการณ์ท่านได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญเหมาะแก่การทำบุญช่วงนี้เพราะว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านด้านการเงินนั่นเองนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าเสี่ยงเยอะนะเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอเสี่ยงแค่พอได้ฟังนะคะเอาละค่ะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ คนโสดค่อนข้างที่จะมีความสุขเพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจมากนะคะท่านมีความสุขที่ได้ ทำงานนะท่านใดที่ชอบทำงานนี้ท่านจะสนุกมากช่วงนี้นะคะได้ไป นั่นมานี่กับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วเออช่วงนี้จะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามาในบ้านและครอบครัวนะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบางท่านได้เงินแต่ว่า ท่านใดที่รอการเป็นหนี้จะมีหนี้ช่วงนี้นะคะ สรุปนะคะชาวราศีกุมช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินฉะนั้นถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตามลุยค่ะลุยเลย ท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอนถ้ามีอุปสรรคอย่าถอดใจทำซ้ำจนกว่าจะสำเร็จเพราะยังไงท่านก็ได้นะคะขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ